อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่ใน Call of Dragons อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะตัว เอเลียนา ตัวฟรีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจฮะ ทำไมถึงน่าสนใจใช่ไหม นี่ฮะ เรามาก็มาดู skill แรกกันเลย skill แรก นี่ skill แรกนะฮะ มันจะทำให้เอเลียนาดูดซับความเสียหายนะฮะเป็นเวลา 5 วินาทีก็คือมีโล่ 500 นะฮะ แล้วก็ทำให้ความเสียหายทางกายภาพเนี่ย เพิ่มขึ้น 200 แล้วความเสียหายของเวทมนต์ก็เพิ่มขึ้น 200 ฮะ คือ buff โล่ buff ตีกายภาพ แล้วก็ buff ตีเวทมนต์นะฮะ โอ้โห 3 buff 3 buff ใน skill เดียวฮะ ใช้ได้นะ ตัว buff เหมือนกันแต่เป็น ไม่ใช่ buff heal ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น buff แบบ buff โจมตีฮะ buff โจมตี buff โล่ skill ที่ 2 ก็กองทหารของเอเลนาสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 25% แก่พวก Darkling Darkling ก็พวกมอนนะฮะ มอนที่อยู่บนแผนที่อ่ะ พวกเนี้ย พวกไอเนี้ย ไอตัวแบบเนี้ย ใช่ฮะ มันจะทำให้ตีขึ้น ตีแรงขึ้น 25% skill ที่ 2 ของเอเลนาฮะเนี่ย skill ที่ 3 ลดความเสียหายจากการโจมตีปกติ 30% ก็คือโดนตีปกติเบาลง 30% นะฮะ ถ้าอัพเต็มเนี่ย แต่ของผมอัพได้ 3 ก็ 20% ผมก็อัพเรื่อยๆครับ ตัวนี้อัพเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบอยู่แล้วฮะ ตัวม่วงมันหาโทเค็นง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ skill ที่ 4 เมื่อไล่ skin กองทหารไอ้น่าจะได้ที่หลบภัย ซึ่งจะเพิ่มพลังป้องกัน 10% เป็น 5 วินาที โอ้โห 10% เพิ่มที่ป้องกันก็คือ เพิ่มพลังป้องกันนะฮะ เนี่ย อัพเต็มก็ 30% น่ะ ก็เยอะอยู่นะ เยอะเยอะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะฮะ skill ultimate มอบลูกศักดิ์สิทธิ์ให้กับกองทหารเอเลนาซึ่งจะมอบ 70% ในการได้รับการรักษาเมื่อถูกโจมตี ก็คือรักษา 400% ก็คือ 70% 70% นะครับ เวลาตี 70% ก็จะมีโอกาส 70% ที่จะได้รับฮิว 400 ฮะ ก็คือเอฟเฟกต์นี้จะขึ้นทุกๆ 3 วิ โอกาสนะฮะ ทุกๆ 3 วิจะมีโอกาส 70% ที่จะเพิ่มเลือด 400% อ๋อ ไม่ใช่ 400% 400 เพิ่มเลือด 400 ก็ 70% ก็เยอะนะฮะ ผมว่าน่าจะเกิดถี่อยู่อะ 3 วิ แล้วก็ 70% ด้วยอะ ก็ฮิวรัวๆไป ถ้าโชคดีคือ ฮิวถี่ 400 400 400 ก็แรงอยู่นะฮะ ใช้ได้เลยเหมือนกัน เอเลน่านี่ผมแนะนำนะ ไม่ต้องใช้ไอ้เนี้ยยังไงอะ หินในเนี้ย ไอ้พวกหินเนี้ยไม่ต้องใช้ฮะ ไม่ต้องเอาหินไอ้พวกเนี้ยไปอัพ แต่ถ้าเหลือก็เอาไปอัพได้นะฮะ แต่ว่าช่วงแรกๆมันไม่ค่อยมีเยอะไง ก็เก็บไว้ก็ได้ เพราะเอเลน่านี่มันเป็นตัวละครจากกิจกรรม มันจะมีกิจกรรมอะที่เอาไว้ตีเอเลน่าด้านมืดอะฮะ มันผ่านไปแล้วของผมมันเพิ่งหมดไปเหมือนกันเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นเป็นกองมันจะมีแบบเราไปตีพวกเนี้ยฮะแล้วมันจะ drop พวกตุ๊กตาของเอเลน่ามาแล้วเราก็กดเอเลน่าถ้าเรากดใช้อะมันจะขึ้นเป็นกองแบบนี้เลยครับขึ้นเป็นพวกกองใกล้ๆเราเนี่ยแล้วเราก็ ระดมก็ให้เพื่อนมาช่วยตีกันมันก็จะได้ของมาฮะมันจะได้ของเป็นยังไงอะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไหนอะ นี่ฮะนี่ เนี่ยฮะ เนี่ยผมให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนมาช่วยตีเนี่ยระดมเราก็ได้ มา3ก้อน เนี่ย ถ้ายิ่งช่วยเยอะมัน ความเยอะมันอยู่ที่ดวงฮะบางทีมันก็ไม่ได้เนี่ยเหมือนเพื่อนผมคนเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยอันนี้ได้ไปเงินแทนไม่คุ้มเนี่ย เนี่ยได้ไปเนี่ย3ก้อนที่ผมเห็นมากสุดก็คือ3ก้อนนะ ได้มากสุดคือ3ก้อน ได้น้อยสุดคือ1ก้อนแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ฮะ ถ้าไม่ได้คือ โคตรเสียน้ำยาเนี่ยไอ้พวกน้ำยาพวกอันเนี้ย CP เนี่ยโคตรเปลืองฮะใช้ที150เนี่ย เปลืองชิบหาย ถ้าได้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ต้องเสียใจ มันไม่ได้หายากขนาดนั้นมันก็หาได้เรื่อยๆฮะเอเลน่าเนี่ย มันเป็นตัวตีไกลนะฮะเนี่ยเห็นมันถือดาบแต่มันเป็นตัวตีไกลนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นตัวตีไกลแต่ถือดาบ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวโล่ตัว sup มากกว่าฮะเนี่ยดูจาก skill เนี่ยน่าจะเป็นตัว sup เพราะว่ามันมี buff โล่ buff กายภาพ buff เวทมนต์เนี่ยมันส่วนใหญ่เป็น buff ลดความเสียหายเพิ่มโล่พันเนี้ย ตัวเนี้ยไอ้หน้าเนี่ย เอาไปเดินตามเดินเป็นผู้บัญชาการรองได้ดีผมว่า แต่ถ้าเอาไปเดินนำก็ได้แต่ว่ามันตีไกลอะเอาไปตัว แนะนำเอาเป็นตัว เดินตามน่าจะดีกว่านะ เอาไปเดินตามตัวไหนก็ได้หมดนะฮะเอาไปเดินตามวันเดอร์ก็ได้ ไปเดินตามกวานวินก็ได้เดินตามพวก เนี่ยบาคาก็ได้เนี่ยมัน buff นะฮะมัน buff ทั้งเวทมนต์ buff ทั้งกายภาพเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยไอ้กวานวินนี่กายภาพเนี่ย ไอเนี่ยบาคานี่กายภาพ ไอ้วันเดอร์นี่เวทมนต์เนี่ย ได้หมดครับได้มาเลยตัวนี้ได้มาเลย ได้ทุกกองฮะเดินคู่ใครก็ได้ครับตัวนี้ สายฟรี เป็นตัวที่ครบเหมือนกันนะครบเครื่องเลยแหละ ครบทุกอย่างอะ ทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์อะ ส่วนความสามารถนะฮะความสามารถ ตัวนี้ผมเน้นเลือดเหมือนกันฮะ เพราะว่าดูจากความสามารถคือมันเป็นตัว buff ไง ไอ้พวกตัว buff เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะทำยังไงได้ให้มันอยู่ได้นานที่สุด เพราะมัน buff เราไงมันไม่ได้ buff แต่ว่าตัวนี้มันรู้สึกจะ buff แต่กองทหารของเรานะ แต่มันก็นั่นนะฮะเอาไปยืนแท้งก็ได้ยืน ไอ้กะ buff skill ให้แรงก็ได้เนี่ย แต่ผมชอบเอาไปยืนแท้งนะ เพราะมันเพิ่มเลือดไงมันเพิ่ม buff กายภาพนะ มันเพิ่มเลือดก็คือเหมาะกับพวกอะไรอะพวกกายภาพอะเพราะพวกนั้นมันต้องยืนนานๆอยู่แล้วมันจะได้ แท้งนานๆยืนชนให้เพื่อนอะให้เพื่อนได้รุมตีอะ เนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำอีกหนึ่งตัวเหมือนกันตัวสาย support ได้ทั้งเวทมนต์และกายภาพ ส่วนอุปกรณ์ ก็แล้วแต่ใช้แต่ผมโชคดีผมได้เขี้ยวแห่งอะไรอัคคารีมา เนี่ยก็เปิด barrier ใครอยู่แค่คือ โดนช็อตนะฮะ damage ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย ขั้นแรกก็ได้เท่าไหร่อ่ะ500 up เต็มก็ 1,000 นะแต่ว่ามันเป็นของทองอะ ได้มาก็แค่ได้ชิ้นหนึ่งก็บุญตักหนานะฮะยิ่งเป็นสายเติมน้อยแบบผมด้วยเนี่ย สายฟรีก็มันก็เหมือนเกือบเหมือนสายฟรีอะเพราะว่าผมก็เติมแค่ตัวละครผมไม่ได้เติมพวก สุ่มไอ้พวกแบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยฮะก็ ดู buff ครับเนี่ยดู buff เนี่ยพวกกองพลังกองทหารเนี่ยไอ้พวกเนี้ยป้องกันเนี่ยดีไอ้พวกเนี้ย เพิ่มโล่เลยเพิ่มเนี่ยอันนี้เพิ่มพลังโจมตีฮะ อย่าลืมดูด้วยนะฮะว่า buff มันตรงกับของ ทหารไหมไม่ใช่ว่าเอาพวก อะไรอะ ไหนอะเอาพวกเนี้ย พลังโจมตีทหารม้าเนี่ยแล้วไปใส่ให้พวก ลาบพันเนี้ยมันไม่ได้นะครับ buff มันขึ้นจริงๆแต่ว่าไอ้พวกทหารราบก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันก็เป็นทหารราบมันก็ไม่ได้ buff ของทหารม้าอยู่แล้ว มันก็เหมือน เสียเปล่าฮะเสียเปล่าโดยใช่เหตุฮะ ก็ เอเลน่าครับ เหมาะเหมือนกันเหมาะกับทุกคน ไม่ได้เหมาะเฉพาะสายเวทหรือสายกายภาพเหมาะกับทุกคน เพราะมันเป็นตัวฟรีตัวกิจกรรมด้วย ยิ่งเป็นสายฟรีก็เอามาใช้ได้เนี่ย ก็คือตัว sup ดีๆหนึ่งตัวเหมือนกัน ฮะ ก็สวัสดีก็ขอจบคลิปก่อนนะฮะสำหรับเอเลน่าเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวอื่นๆต่ออีกฮะ ก็สวัสดีครับ